วิสี่วิธี สี่วิธีที่จะเลี่ยงไม่ทำให้เราเกิดโรคกระดูกพรุน หรือว่ากระดูกบาง อุ๊ยพี่ปลาสนใจค่ะ ทำให้กระดูกเราแข็งแรงด้วยใช่ไหมคะสวัสดีค่ะ พี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลานะคะ วันนี้พี่ปลาจะมานำเสนอในเรื่องของ สี่วิธีค่ะ ที่ช่วยให้กระดูกของเราเนี่ยแข็งแรง เลี่ยงภาวะโรคกระดูกพรุนหรือกระดูกบาง เชิญชมคำตอบในคลิปนี้ได้เลยนะคะ สี่วิธีช่วยกระดูกให้แข็งแรง ทำอย่างไรดีคะเนี่ย ไปตรวจความหนาแน่นของกระดูกมาแล้ว สงสัยจะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ ปัจจุบัน โรคกระดูกพรุน กลายเป็นปัญหาที่นับวันจะเพิ่มมากขึ้น จากจำนวนผู้สูงอายุที่เพิ่มมากขึ้นค่ะ เนื่องจากผู้ป่วยก็จะไม่รู้ตัวเองว่ามีภาวะกระดูกพรุน เพราะไม่มีอาการใดๆ จนกระทั่งล้มแล้วมีกระดูกหัก จึงรู้ว่าเป็นโรคกระดูกพรุน สาเหตุเกิดจากการสูญเสียมวลกระดูก ทำให้กระดูกเสียคุณสมบัติการรับน้ำหนัก กระดูกเปราะ หักง่าย บางคนอาจตัวเตี้ยลงมากกว่าสามเซน เนื่องจากกระดูกสันหลังเนี่ย โปร่งบางและยุบตัวลงช้าๆ หรือบางคนมีอาการปวดหลังจากการล้มหรือยกของหนัก แต่ที่น่าเป็นห่วงคือ ผู้ป่วยโรคกระดูกพรุน มีโอกาสเกิดกระดูกหักได้ง่ายกว่าคนทั่วไป เพียงแค่มีแรงกระแทกเบาๆ การบิดเอี้ยวตัวอย่างทันทีทันใด ไอ จาม หรือลื่นล้ม ทำให้กระดูกสะโพกหรือกระดูกสันหลังหักได้ง่าย ก่อให้เกิดความพิการหรือทุพพลภาพตามมาค่ะ การเกิดกระดูกหักจากภาวะกระดูกพรุนครั้งแรกนั้น เป็นเพียงจุดเริ่มต้น ที่มีโอกาสสูงมากที่จะเกิดกระดูกหักครั้งที่สองและครั้งที่สามตามมา ซึ่งนำมาซึ่งความพิการและการเสียชีวิตได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีอายุ ห้าสิบ ปีขึ้นไป หากกระดูกสะโพกหักจากโรคกระดูกพรุน ก็จะส่งผลตามมาเลยค่ะว่า ต้องใช้เครื่องพยุงในการเดิน ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวันได้เหมือนก่อนกระดูกหัก กระดูกหักจากภาวะกระดูกพรุนมีอันตรายสูง ดังนั้นจึงควรป้องกันและรักษาภาวะกระดูกพรุนทันทีเมื่อเราทราบเลยนะคะ แม้โรคกระดูกพรุน เป็นโรคที่พบได้กับทุกเพศทุกวัยเลยนะคะเนี่ย และพบมากขึ้นเมื่อมีอายุมากขึ้น แต่ถ้าเรารู้ว่าอะไรเป็นปัจจัยเสี่ยงของโรคกระดูกพรุน จะทำให้เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยง หรือแก้ไขด้วยการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมและช่วยป้องกันการเกิดหรือลดความรุนแรงของโรคกระดูกพรุนได้ ปัจจัยที่แก้ไขไม่ได้ หนึ่ง เพศ ผู้หญิงเป็นโรคกระดูกพรุนมากและเร็วกว่าผู้ชาย โดยเฉพาะเมื่อหมดประจำเดือน หรือผ่าตัดรังไข่ออกทั้งสองข้าง การสลายกระดูกจะเพิ่มมากขึ้นเนื่องจากขาดฮอร์โมนเพศ จึงเริ่มสูญเสียมวลกระดูกอย่างรวดเร็ว ทำให้ผู้หญิงมีโอกาสเกิดกระดูกหักได้มากกว่าผู้ชายเลยนะคะ สอง อายุ มวลกระดูกของคนเราหนาแน่นที่สุดเมื่ออายุประมาณ สามสิบ ปี หลังจากนั้นจะค่อยๆลดลงตามลำดับ สาม กรรมพันธุ์ ในครอบครัวที่พ่อหรือแม่เป็นโรคกระดูกพรุน แล้วมีกระดูกหัก ลูกก็จะมีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนได้นะคะ สี่ เชื้อชาติ เขาบอกว่าชาวต่างชาติที่มีผิวขาว แล้วก็คนเอเชียนะคะ มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนสูง ห้า เคยกระดูกหัก โอกาสที่จะเกิดกระดูกหักซ้ำเนี่ยก็จะเพิ่มสูงมากขึ้นค่ะ คราวนี้เรามาดูปัจจัยที่แก้ไขได้นะคะ หนึ่ง แอลกอฮอล์ การดื่มแอลกอฮอล์หรือแม้แต่ไวน์นะคะ ในปริมาณมากกว่า สาม แก้วต่อวัน ก็ทำให้มีโอกาสเป็นโรคกระดูกพรุนได้เร็วขึ้นค่ะ สอง บุหรี่ สารพิษนิโคติน เป็นตัวที่จะทำลายเซลล์นะคะ มวลกระดูกทำให้กระดูกบางลง ก็จะมีโอกาสที่กระดูกสะโพกหักสูงขึ้นนะคะ มากกว่าคนที่ไม่สูบบุหรี่ สาม คนที่มีรูปร่างผอมเกินไป คนที่ผอมเกินไปนะคะ จะเป็นโรคกระดูกพรุนมากกว่า และมีความโอกาสหรือความเสี่ยงที่จะเกิดกระดูกหักนะคะ เพิ่มขึ้น สองเท่าของคนรูปร่างปกติ สี่ ขาดสารอาหาร การรับประทานอาหารไม่ครบห้าหมู่ นอกจากทำให้ร่างกายเราไม่แข็งแรง เสียสมดุลแล้วนะคะ ยังขาดสารอาหารที่จำเป็นต่อการสร้างมวลกระดูก โดยเฉพาะแคลเซียม วิตามินดี และโปรตีน ห้า ขาดการออกกำลังกาย คนที่ไม่ออกกำลังกายนะคะ มีโอกาสที่จะเป็นโรคกระดูกพรุนนะคะ มากกว่าคนที่ออกกำลังกาย หก เครื่องดื่มบางอย่างนะคะ เช่นน้ำอัดลม ก็มีโอกาสที่จะทำให้เกิดกระดูกพรุนสูง เนื่องจากน้ำอัดลมจะขัดขวางการดูดซึมแคลเซียม ส่วนอาหารเค็มจัดและคาเฟอีน ก็ยังทำให้ร่างกายเนี่ยขับแคลเซียมมากขึ้นอีกด้วยนะคะ ดังนั้นเพื่อป้องกันการเกิดภาวะกระดูกพรุน เราจึงมีวิธีการบำรุงรักษากระดูกดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีแคลเซียมสูง สำหรับผู้ที่อายุน้อยกว่า ห้าสิบ ปีนะคะ จะต้องการแคลเซียมวันละ หนึ่งพัน มิลลิกรัม ถ้าอายุมากกว่า ห้าสิบ ปี ก็ต้องการแคลเซียมวันละ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิกรัม แหล่งที่มาของแคลเซียมได้จากอาหารหลายประเภทเลยค่ะ เช่น นม โยเกิร์ต ชีส ปลาตัวเล็กทอด กุ้งแห้ง กะปิ ผักคะน้า ใบยอ ดอกแค ถั่วแดง งาดำ โดยทั่วๆไปนะคะ ถ้าเรารับประทานอาหารไทยก็จะได้รับแคลเซียมประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย มิลลิกรัมต่อวัน หรือน้อยกว่าครึ่งที่ร่างกายเราควรจะได้รับ ดังนั้นเราจึงควรดื่มนมด้วยนะคะ สอง การออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ควรออกกำลังกายสัปดาห์ละ สองถึงสาม ครั้งนะคะ ถ้าเป็นไปได้นี่ออกกำลังกายทุกวันจะดีมากๆเลยค่ะ ครั้งละ สามสิบ นาทีติดต่อกัน โดยเฉพาะผู้สูงอายุและวัยหมดประจำเดือน แต่เราเน้นการออกกำลังกายที่ไม่ทำร้ายร่างกายตัวเองด้วยนะคะ การออกกำลังกายที่ดี เช่น การรำมวยจีน การเดินทางไกล ก็เดินติดต่อกันเลยค่ะ สามสิบ นาที เต้นรำ สาเหตุที่ให้ระวังในเรื่องการออกกำลังกายเพราะ เพื่อป้องกันการสูญเสียกระดูก การออกกำลังกายที่ถูกต้องนะคะ จะทำให้กระดูกของเราแข็งแรงขึ้น อีกทั้งยังทำให้กล้ามเนื้อและระบบไหลเวียนโลหิตทำงานได้ดีขึ้นอีกด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ เรามาออกกำลังกายกัน เพื่อให้สุขภาพร่างกายของเราแข็งแรงค่ะ สาม หลีกเลี่ยงปัจจัยต่างๆที่จะทำให้เกิดโรคกระดูกพรุน อย่างที่ทราบมาแล้วนะคะ มีหลายปัจจัยมากเลยค่ะ ที่เราสามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ ได้แก่ การสูบบุหรี่ ดื่มสุรา เครื่องดื่มที่ผสมคาเฟอีน เช่น ชา กาแฟ เนื่องจากจะทำให้การดูดซึมแคลเซียมในลำไส้ลดลงนะคะ แล้วก็ระมัดระวังในเรื่องการใช้ยาต่างๆ เช่นยาสเตียรอยด์ ยาลูกกลอน ซึ่งจะมีผลทำให้กระดูกพรุนมากขึ้นได้ ที่สำคัญนะคะ ถ้าเรามีปัญหาในเรื่องของการใช้ยาหรือมีอาการอะไรหลายๆอย่าง เราควรจะพบแพทย์ เพื่อที่จะได้รับการรักษาให้ถูกต้องตั้งแต่ในระยะเริ่มต้น สี่ ปรึกษาแพทย์เมื่อมีข้อสงสัย เพื่อให้คำแนะนำที่เหมาะสม ส่งตรวจมวลกระดูกหรือความหนาแน่นของกระดูก ในกรณีที่มีปัจจัยที่อาจจะทำให้เกิดกระดูกพรุน และให้การรักษาอย่างถูกต้องค่ะ เมื่อตรวจพบภาวะของโรคกระดูกพรุน อย่างที่บอกนะคะ พี่ปลาอยากจะบอกเลยว่า การเสริมสร้างกระดูกให้แข็งแรง สามารถทำได้ทุกๆวัยเลยค่ะ เป็นการป้องกันการเกิดโรคกระดูกพรุนที่ดีที่สุด และที่สำคัญมากๆเลยนะคะ การเลือกรับประทานอาหารที่มีประโยชน์กับร่างกาย การออกกำลังกายที่เหมาะสม และในผู้สูงอายุต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุหรือการหกล้มมากๆเลยนะคะ เพราะถ้าหกล้มหรือเกิดอุบัติเหตุแล้ว โอกาสที่จะเกิดภาวะกระดูกหักมีสูงมากค่ะ เรามาเตรียมตัวกันเลยนะคะ เพื่อที่จะเป็นผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันตั้งแต่วันนี้ กลับมาดูแลสุขภาพในทุกๆด้านนะคะ ด้านกระดูกของเราให้แข็งแรง เพื่อที่เราจะได้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและใจ เชื่อพี่ปลานะคะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่ปลาก็ต้องกล่าวว่า ขอบพระคุณมากนะคะ ที่ติดตามชมคลิปนี้จนจบ ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพดี อย่าลืมนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ กดติดตาม กดกระดิ่งช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลา เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่พี่ปลาจะลงทุกวันเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้เพื่อให้เกิดประโยชน์กับท่านอื่นๆ เตรียมโตเข้าสู่ผู้สูงอายุคุณภาพ ผู้สูงวัยคุณภาพกันนะคะ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพดี สุขภาพดีพี่ปลาจากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย จากช่อง Healthy Fish สุขภาพดีพี่ปลาค่ะ บ๊ายบาย